สวัสดีครับคุณผู้ชม เราอยู่ที่ S&W carcenter ที่นี่ที่เดิมอีกแล้วนะครับ และวันนี้เรามีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้กับคุณลูกค้า หรือคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Yaris 1.2e ปี 2018 เกียร์ออโต้บอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้สภาพใหม่มากๆ และยังใช้งานน้อยมากๆ เพราะเลขไมล์ของเขานะครับ อยู่แค่ 18,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้แน่นอน 100%เลยนะครับ แถมราคายังดีต่อใจวัยรุ่นอีกด้วยนะครับ ราคาของเขาอยู่แค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาท ไม่รอช้า เราไปดูสภาพรอบๆคันของเขากันเลย ขอเริ่มด้วยที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีสเกิร์ตแต่งมาให้แล้วนะครับ รอบคันนี่นะครับไฟต่างๆนะครับ ยังใสและใหม่มากเลยนะครับ ดูในส่วนของล้อนะครับล้อของตัวนี้นะคะจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลย และกระจกมองข้างของเขาจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ และเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว สีของบอดี้รถไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ สีเต็มสวยและใหม่มากๆเลยนะครับ ส่วนของด้านล่างนะครับ อย่างที่บอกไปก็จะเป็นสเกิร์ตติดมานะครับ รอบคัน ดูเท่มากๆเลยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟของเขานะคะจะมีเส้น LED และมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยและจุดเด่นของเขาที่ท้ายรถนะคะจะเป็นสเกิร์ตท่อคู่เลยนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นที่ขนสัมภาระของเขากันนะครับ นี่บอกได้เลยนะคะว่ากว้างมากๆเลยนะครับ สามารถขนสัมภาระเวลาออกทริปต่างจังหวัดได้สบายๆมากเลยนะครับ ในส่วนของชุดซ่อมยางอุปกรณ์นะครับ ยังอยู่ครบแน่นอน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในของยาริสคันนี้นะครับ และ ออปชั่นภายในว่าเขามีอะไรมาให้เรากันบ้าง ไปดูภายในของเขานะครับ จะตกแต่งไปในโทนสีดำและเบาะที่ได้มาของเขาจะเป็นเบาะหนังที่แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีดำน้ำเงินบอกได้เลยนะคะว่าสวยมากๆเลยและสภาพดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่นั่งโดยสารด้านหลังนะครับ ค่อนข้างกว้างมากๆเลย มีพื้นที่ในการยืดขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ และเฮดรูมนะครับ ยังเหลือเลย นั่งได้สบายๆแบบไม่ติดขัดเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวขยบขอไปนั่งพื้นที่คนขับนะครับ และไปดูออปชั่นของเขากันเลย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวฟังเสียง เสียงเบามากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกเพราะว่าเขาเป็นรถใหม่นะครับ ในส่วนของด้านหน้าคนขับนะครับ ก็จะนี่นะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลย และเขาก็มีระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะให้มันแน่นเลยนะครับแอร์แบ็ก7ลูกด้วยกันนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็ดูหรูหราเลยประกอบไปด้วยนะครับ เครื่องเล่น CD DVD MP3 นะครับ สามารถเชื่อมต่อ USB และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นระบบแอร์ ระบบแอร์ของเขานะครับ จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนี่ และเป็นจอดิจิตอลด้วย
ที่ให้มาของเขานะครับจะเป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดีแน่นอนนะครับ
ไมล์ของเขาอยู่แค่ 18,500 เท่านั้นเองนะครับ เป็นไมล์แท้ 100% นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กัน ว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไง ไปเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 cc เบนซิน ให้กำลังแรงม้าถึง 86 แรงม้านะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็จะใหม่มากๆเลยนะครับ ยังคงเดิมทุกจุดสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบ และในส่วนของโครงสร้างก็ยังเดิมๆเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงคานหน้ายังเป็นของเดิมแน่นอน 100% เลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยจมน้ำและที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สอีกต่างหากนะครับรถใหม่ๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ราคาของเขาน่ารักมากๆเลยนะครับ อยู่แค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาท ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และเจ้ายาริสคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดได้เต็มหรือฟรีดาวน์นั่นเองนะครับ ยอดผ่อนชำระนะครับจะอยู่ที่ 60 งวด 8,200 กว่าบาทนะครับ และ 72 งวด 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 089-179-0270 ID Line นะครับ 086-701-7928 และเพจ S&W Car Center ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เพียงแค่คุณโทรมา เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะครับ และเมื่อไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เรามีบริการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับ และวันนี้นะครับ ก็ฝากเจ้ายาริสและฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดรถดีๆ หรือคลิปดีๆ จากเรา S&W Car Center วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ